สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเที่ยวชมที่ สวนส้มโอนะฮะ สวนส้มโอลูกใหญ่ๆโตๆเนื้อเยอะหวานๆนะครับ ที่ สวนหลังบ้านนะครับที่ที่ ลำกระโดน ติดคลอง ติดคลองแขก อืม อันนี้เจ้าของสวน <laughs> นี่เจ้าของสวนนะครับ ก็อันนี้ส้มโอในพันธุ์อะไรครับ เพ่ ครับ ขาวตังขาวแตงกวาขาวน้ำผึ้งนะฮะลูกใหญ่ประมาณ นี่ สวยๆลูกใหญ่นะนะ ลูกใหญ่ขาวแตงกวา ประมาณสองโลสองโลขึ้นนะครับลูกนึง นี่ก็ใกล้กำหนดเก็บแล้วนะครับพ่อค้าก็ติดต่อมาเรื่อยๆจอง โอ้ นี่ดก ลูกลูกใหญ่ ลูกใหญ่นะฮะลูก ลูกรุ่นก็มีนะฮะลูกรุ่นรุ่นประมาณช่วงสงกรานต์เก็บได้ สงกรานต์ ลูกนี้ก็ สีนวลๆแล้ว ใกล้เก็บได้แล้วครับ ก็ สวนก็มี บ้าน บ้านบ้านกับสวนเนี่ยอยู่ด้วยกันนะฮะติดถนนติดถนน ติดถนนลาดยาง เข้ามาง่ายฮะ เข้ามาง่ายนิดเดียว ลูกใหญ่ๆ ใหญ่ๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับ สวนโดยตรง ดูแลดีฮะใบเขียวอ่อนเข้มดีฮะ ของสวนใจดีครับ ก็จะมีเงาะ เป็นสวนผสม สวนผสม มีส้มโอเงาะ ส้มเขียวหวานก็ ทุเรียนฮะ ทุเรียนก็จะเป็น ทุเรียนไว้ ยืนต้นโอ้ทุเรียนก็สวยนะทุเรียนต้นใหญ่ต้นสวย ทุเรียนหลายก็หลายต้น ทุเรียนปีที่แล้วมีนะฮะปีนี้โดนฝนกระแทก ดอกร่วงหมดแล้ว ปีนี้ก็อด รอลุ้นปีหน้าอีกฮะเนี่ย เป็นตาเป็นยอดออกมาแล้ว แต่ปีนี้ หมด โอ้น่าเสียดายครับเพราะว่าฝนมาช่วงหนึ่ง โอ้สวยสวยสวย ข้างล่าง ข้างล่างเขาก็ติดสปริงเกอร์นะครับเนี่ย ดูแลดี ติดสปริงเกอร์ ท่อน้ำ ท่อน้ำ เดิน ข้างข้างแปลงนะฮะ ไปนู่นก็จะเป็นคลอง สวยสวย น่าเสียดายทุเรียนทุเรียน โดนฝนกระแทกใบยอด เอ่อดอกดอกนะครับดอกดอกร่วง เสียดายปีที่แล้วไม่ได้เก็บ ถือว่าสวยดูแลได้ดีครับเนี่ย อืม เนี่ยครับ ส้มโอ อันนี้สวนหลังบ้านนะฮะมีอีกแปลงหนึ่งอยู่ที่ อีกที่หนึ่งนะแปลงอีกแปลงส้มโอฮะเดี๋ยวว่าจะไปรดน้ำอยู่เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ